หมดเวลา หนึ่งหนึ่งสอง ได้เวลาคืนอนาคตให้สังคมไทย
เขากำลังทำการต่อรอง เป็นกลยุทธ์การต่อรอง กับสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อหวังที่จะได้นิรโทษกรรมเพื่อหวังจะพานายใหญ่กลับบ้าน เพื่อหวัง จะรอดคดีต่างๆที่ถูกดำเนินคดี แต่ในทางกลับกัน การยกเลิกมาตราหนึ่งสองการเรียกร้องมาตราหนึ่งสองมันเปรียบเสมือนอะไรทราบไหมฮะ เหมือนหมาเห่าเครื่องบิน เห่าเห่าเห่ามา สุดท้ายคนรำคาญก็ไล่ ไล่หมาที่ไปยืนเห่าเครื่องบิน เพราะเห่ายังไงเครื่องบินก็ไม่ตก นะฮะสุดท้ายก็เอาก้อนหินปาหมา นะฮะ หมาก็ยังเห่าอยู่สุดท้าย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เป็นประเด็นที่ ฝ่ายต่อต้านชาติของตัวเอง นะครับเอามาโพสต์เอามาใช้คำพูด วาจาดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันหลังจากที่ มีกลุ่มเขาเรียกว่าม็อบสามนิ้วนะครับออกมาเคลื่อนไหวใช้คำพูดวาจาดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ จนถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับมีทั้งตำรวจแจ้งเองมีทั้งประชาชนไปแจ้งความดำเนินคดีทนไม่ไหวล่าสุดนะครับก็ปิยบุตรก็ออกมาเรียกร้องบอกว่าจะต้องมีการยกเลิกมาตราหนึ่งสองเลย พรรคเพื่อไทยตอนแรกบอกว่าจะยกเลิกด้วยต่อมาก็ยกเลิกนะครับเพราะว่าทักษิณออกมาคัดค้านต่อมาก็กลับมายืนยันว่าสนับสนุนอีกรอบในขณะที่ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรออกมาปฏิเสธและยืนยันว่าไม่เอาด้วย กับการนิรโทษกรรม นะครับขออภัยกับเรื่องของการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ใครอยากยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองมากองกันตรงนี้ค่ะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาไปม็อบกันหรือเปล่าคะเป็นวันแรกที่มีการเปิดแคมเปญรณรงค์ล่ารายชื่อประชาชนยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองแต่เราเข้าใจค่ะมีหลายคนอยู่ต่างจังหวัดไปม็อบไม่ได้ไม่สะดวกลางานไม่ได้ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าคณะก้าวหน้าและคณะราษฎรสเปซจัดให้นะคะคุณสามารถร่วมลงชื่อยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองผ่านทางออนไลน์ได้ทุกคนทำได้ใครเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็มาร่วมลงรายชื่อได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันกดเข้าไปที่เว็บไซต์ โน หนึ่งหนึ่งสอง ดอท โอ อาร์ จี นะคะเข้าไปปุ๊บจะมีตัวร่างกฎหมายฉบับเต็ม อ่านก่อนนะคะแล้วค่อยลงชื่อ เสร็จแล้วกรอกสถานที่ที่คุณกำลังกรอกข้อมูลอยู่เลือกคำนำหน้าตามบัตรประชาชน ใส่ชื่อใส่นามสกุล ใส่เลขประจำตัวประชาชน อย่ากรอกผิดนะคะ กรอกผิดกรอกไม่ตรงเดี๋ยวชื่อของคุณจะไม่ถูกใส่เข้าไปตกขบวนนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกวันเกิดค่ะ เลือกจังหวัดที่อยู่อาศัย ใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ถ้ามีปัญหาทีมงานจะได้ติดต่อไปได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่บังคับนะคะ ใส่อีเมลด้วย ไม่บังคับเช่นเดียวกัน กดปุ่มสีน้ำเงินค่ะ เพื่อเซ็นลายเซ็น ติ๊กถูกเลยนะคะ แสดงความยินยอมเข้าชื่อ แล้วก็กดปุ่มลงชื่อเรียบร้อย ง่ายดายสะดวกรวดเร็วมากเลยนะคะ พอลงชื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้าไปดูในอีเมลของตัวเอง ว่ามีการส่งอีเมลยืนยันว่าคุณลงชื่อเรียบร้อยแล้วกลับมาหรือไม่นะคะ ในนั้นก็จะมีไฟล์เอกสารโหลดเก็บเอาไว้ก็ได้นะคะ เพื่อความอุ่นใจทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดแชร์ลิงก์ด้วยค่ะ ป่าวประกาศให้เพื่อนๆของเรา คนรู้จักของเรา ทุกคนรู้ว่ามีแคมเปญนี้อยู่ เชิญชวนให้พวกเขามาเข้าชื่อกันนะคะ และที่สำคัญมากๆก็คือ เพื่อให้คนที่ได้รับผลกระทบจาก หนึ่งหนึ่งสอง รู้ว่า พวกเขาไม่ได้กำลังต่อสู้อยู่เพียงลำพัง มีพวกเราที่ร่วมเดิน ร่วมยืนหยัดกับพวกเขาด้วยค่ะ และนี่ก็คือวิธีการของพวกเราประชาชน ในการป่าวประกาศต่อสังคมต่อผู้มีอำนาจว่า หมดเวลา หนึ่งหนึ่งสอง ได้เวลาคืนอนาคตให้สังคมไทย
จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นช่อก็มีการทำคลิปขึ้นมาบอกว่าจะยกเลิกมาตราหนึ่งสองให้มาอยู่รวมกันตอนนี้ล่าชื่อได้ ห้าหมื่น รายชื่อแล้วนะครับในขณะที่พระพุทธอิสระ ล่าชื่อข้ามคืนได้ สองแสน รายชื่อคัดค้านกัน ที่จะยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ประเด็นที่น่าสำคัญน่าสนใจเมื่อวันที่ห้าพฤศจิกายนฮะปรากฏว่า Twitter ของคณะก้าวหน้ามีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นประธานและนายปิยบุตรแสงกนกกุลเป็นเลขาธิการได้รณรงค์ให้มีการลงชื่อในเว็บไซต์เพื่อเรียกร้องให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองคณะก้าวหน้าระบุว่าคณะก้าวหน้าเปิดเว็บ เข้าชื่อยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเพื่อหัน หลังมือออกนะฮะไปชี้ไปทางขวานะครับ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช โน หนึ่งหนึ่งสอง ดอท โอ อาร์ จี นะครับประชาชนต้องช่วยกัน หาฉันทามติ นะฮะส่งเสียงถึงผู้ที่รับผลกระทบจากมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับทุกคนว่าพวกเขาไม่ได้สู้เพียงลำพังผู้หญิงที่มีความสุขยกมือขึ้นหนึ่งข้าง ช่วยกันแสดงพลังเข้าชื่อเสนอกฎหมายทำให้คนที่ไม่ต้องการยกเลิกกลายเป็นเสียงส่วนน้อย เสลักห้ามเข้า ฝาครอบปุ่มเลขหนึ่งฝาครอบปุ่มเลขหนึ่งฝา ครอบปุ่มเลขสองแล้วก็แฮชแท็กยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองขณะที่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้รีทวิตพร้อมโพสต์ระบุว่าอย่าปล่อยให้ประชาชนต้องสู้โดยลำพัง ไปร่วมกันลงชื่อนะครับเพื่อแฮชแท็ก ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับประเด็นที่น่าสนใจธนาธรทำแบบนี้เพื่ออะไร
เพื่ออะไร
ในเชิงงานสังเคราะห์ กลุ่ม ที่มีการยกเลิกเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งสองไม่ใช่มีการลดมาตราลด ข้อจำกัด ที่ผ่านมาคณะก้าวไกลของพวกเขาเนี่ยนะก็คือเป็นอนาคตใหม่เดิมที่ธนาธร นะครับเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยก็เรียกร้องว่าจะลด บทลงโทษเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองจากเดิม นะครับที่จะให้มีการดำเนินคดีนะครับ สามถึงสิบห้า ปีให้ลด เหลือเพียงหนึ่งปีจากเดิมนะครับเจ้าที่ของรัฐเป็นผู้แจ้งข้อกล่าวหาคราวนี้ จะให้สำนักพระราชวังเป็นผู้แจ้งกล่าวหาจากเดิมเป็นคดีอาญาที่ยอมความไม่ได้ นะครับคณะก้าวไกลจะแก้กฎหมายว่าสามารถยอมความได้ในขณะที่ปิยบุตรบอกว่าคดีการปรับ คดีใช้คำพูดดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับบุคคลธรรมดาเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้เพียงเป็นโทษปรับเท่านั้น นะครับซึ่งคนพูดเดียวกันว่าเขาก็ไม่เห็นด้วย นะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นประเด็นที่น่าสนใจธนาธรทำแบบนี้เพื่ออะไร ผมให้หุ้นส่วนทายธนาธรทำแบบนี้เพื่ออะไร ให้หนึ่งนาทีทายหน่อยฮะว่าธนาธรทำแบบนี้เพื่ออะไร ต้องการอะไรต้องไม่ต้องมีการล่ารายชื่อ ทำให้ มีการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ หมอไม่ยังฮะ ผมเฉลยนะ สาเหตุที่ธนาธรทำแบบนี้กับคณะเขาทำแบบนี้ ที่เขาบอกว่า ส่งเสียงให้ผู้ได้รับผลกระทบจากมาตราหนึ่งหนึ่งสองทุกคนว่าพวกเขาไม่ได้สู้เพียงลำพัง คนที่ทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมาคือกลุ่มที่โดนข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งสองดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ นั่นรวมถึงธนาธรด้วย โดนข้อหานี้ เขาหวังเพื่ออะไร หวังเพื่อที่จะพ้นผิด จากการกระทำความผิด ก็หวังพ้นผิดพอมีการยกเลิกกฎหมายแล้วก็หวังว่า เขาเองก็จะพ้นผิดในข้อหาดังกล่าว นะครับแต่สิ่งที่เขาโดนข้อหาดังกล่าวเนี่ยเกิดจาก เขาไปดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เข้าองค์ประกอบดังกล่าวเจ้าที่ตำรวจจึงมีการแจ้งข้อหาหลังจากที่มีผู้ไปแจ้งความเจ้าที่รับแจ้งตรวจสอบพบเป็นจริงส่งเรื่องให้อัยการอัยการรับเรื่องยืนยันว่ามีการเชื่อว่ากระทำความผิดจริงจึงส่งเรื่องสู่ศาล นั่นหมายความว่า กำลังอยู่ในกระบวนการของศาลเขาก็หวังจะเดินทางลัดยกเลิกกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นั่นคือสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาทำ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วเนี่ย เขากำลังทำการต่อรอง เป็นกลยุทธ์การต่อรอง กับสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อหวังที่จะได้นิรโทษกรรมเพื่อหวังจะพานายใหญ่กลับบ้าน เพื่อหวัง จะรอดคดีต่างๆที่ถูกดำเนินคดี แต่ในทางกลับกัน การยกเลิกมาตราหนึ่งสองการเรียกร้องมาตราหนึ่งสองมันเปรียบเสมือนอะไรทราบไหมฮะ เหมือนหมาเห่าเครื่องบิน เห่าเห่าเห่ามา สุดท้ายคนรำคาญก็ไล่ ไล่หมาที่ไปยืนเห่าเครื่องบิน เพราะเห่ายังไงเครื่องบินก็ไม่ตก นะฮะสุดท้ายก็เอาก้อนหินปาหมา นะฮะ หมาก็ยังเห่าอยู่สุดท้ายหมาก็เจอดี ในคดีนี้ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ยังไงก็ไม่รอดเป้าหมายสูงสุดเนี่ย ต้องการที่จะให้รอดพ้นจากคดีแต่ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ ปลายทางของคดีนี้ สำหรับผู้กระทำความผิดซ้ำๆนะครับศาลเอาเข้าคุก นะครับยกตัวอย่างเหล่าบรรดาแกนนำทั้งหลายศาลเอาเข้าคุก นะครับไม่ให้มีอิสรภาพแต่อย่างใดไอ้พวกเก่งๆปากเก่งๆตอนนี้คอตก นะครับ ถ้าบรรดาแกนนำที่อยู่นอกคุกยังสู้ต่อไป ปลายทางของคดีนี้ ท้าพิสูจน์เลย ไม่หนีก็ติดคุกนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสร้างเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน